บอกให้รักรักรักฉันโกหกเธอนาน วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกับเอาใจครับทำร้ายใจ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย
พี่โดดไปเล่นด้วย
ตรงหมูมันมีอะแต่มันไปไหนไม่รู้แล้วอะ ภาวนาขอให้เจอช็อตกันเร็วๆ
สองตัว
ตรงไหนอะ
ตาย ไว้ออกตัวหนึ่ง เหลือทีมหนึ่ง
เฮ้ยบนหัวเรา
บนหัวก่อนนะบนหัว
ไอ้เชี่ยนี่ไง ชุบก่อน เดี๋ยวชุบแป๊บนึงรอแป๊บ หนุ่มหนับหนุ่มหนับ
ชุบชุบชุบเร็วเร็วเร็ว ดีนะมันไม่ฉลาดไอ้เหี้ยถ้ามันฉลาดมันจะออกข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยบนบนบน
ตัวไหน
เอาไอ้เหี้ยดาวไปแล้ว ดาวตกไปข้างล่าง เอา
ตาย
แตก
สวยออกเกมมันนะ ไม่ออกดิคนละทีมนี่ คนละทีมไอ้จีนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอ
ตัวจีนเหรอตัวจีนหลุดล้อมมาวะ
ทีมคู่หู ถ้าเราแบบเปิดไมค์คุยจงชิงจ่าโจซาจ่าจ่าก็จะบ้า ว่าจีนี่หาว่าเจ้ากัวโซ่ ไม่คงหัวร้อนกว่านี้ไอ้เหี้ยมึงรู้ ไอ้เหี้ยกูโดนคนจีนยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้ามไปฝั่งนู้นไป
ทำไมมันเงียบๆฝั่งนี้ เอ้าไอ้เหี้ยใครเขามานอนตรงนี้เนี่ย
เคลียร์เหรอวะ
เฮ้ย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 มีคน ดาว แตก เฮ้ยมีคน
ไหน ลงมาหาเราเหรอ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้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 ยระเบิดไอ้นี่ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเชี่ยแม่ง เฮ้ย พี่บอส พี่บอสยืนอยู่ข้าง
โอ้ยเหี้ยมันมี
โดนที่ไปนี่ไป
คน เยอะเยอะ แล้วพี่ขอตั้งหลักก่อน
หนูลงไปช่วย มีถึงจะมีแค่ปืนพกก็ตามอ่ะ เฮ้ยพี่บอสช่วยหนูด้วยพี่บอส
ไหน
หนูอยู่ในน้ำอ้า อ้า
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เชี่ยมันยิงหนูไอ้สัตว์แม่งไม่ยอมมึงเจอของมึงเจอลูกซองช็อตตี้ในตำนานกูไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิ เฮ้ยข้างบนมีคนลง
เดี๋ยวขอฟาร์มไว้นี่ก่อนไม่จบไม่จบตึกนี้ไม่จบบอกเลย อุ้ยกบไม่พอเหี้ย รอพร้อมป่ะ
พร้อมเดี๋ยวพี่ตามไปเลย ข้างบนมีคนนะ
อุ้ย
อุ้ยหลัง
ขึ้นมาขึ้นมา
เจ็บเจ็บพี่เนี่ยเจ็บ
เฮ้ยโหแม่งโดดมายิงไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ เฮ้ยโดนเหรอ
ตายตัวหนึ่ง
เยโดของก็ดีจริงอันเนี้ย
เหลือตัวเดียวข้างบน
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ
ขยี้เลยไปไปไป
หนูไม่มีเกาะนะหนูไม่มีเกาะนะแต่หนูทดได้
ขยี้เลยขยี้ เออได้ได้ ไหนวะ ตึกฝั่งตรงข้ามลงแล้วลงแล้ว
น่าขี่มากเลย
อยู่ตึกฝั่งตรงข้าม อันนี้ชั้นนี้ตรงนี้มี
ตรงไหนวะชั้นไหนนะ
ห้อง ลงไปข้างล่างแล้ววะเดี๋ยวเฟรมวิ่งขึ้นมาเจอ เอ้าวิ่งสวนกันนี่
ไม่เจอ
วิ่งสวนทางกันนะ
ไม่เจอ
อะไรวะเนี่ยไอ้สัส ในสื่อนี้ไม่จบวะยาวนานเหลือเกิน ตายตายหนึ่ง
เอาเกาะมาดูด
คนไปไหนวะไอ้สัส
โอ้ยอย่างจนเกาะเลยเฮียนี่เรายิงทำสงครามกันจนเกาะหมดอะ
มันอยู่แถวนี้ไอ้เนี่ยไอ้จีนเนี่ยอยู่ชั้นล่างเฟรมมานี่มานี่ตามพี่มา
ไหนวะ
เนี่ยนะ ดีไหมดีไหม สันนิท้าทาย เราเอาเราเอาหลุดเอาก่อนไหม ข้างบนข้างบน
ลูกซองจัตตี้ในตำนาน
ยาว ตายหมดตายหมด
หมดไหม
หมดหมดหมด เอาตังมาเอาตังมาพี่ไปซื้อ รถเอา
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังนี่เอาตังมา
นี่นี่นี่ นี่นี่ อีกตัวน่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ยังไม่ตายเหรอ
ตายแล้ว
อ๋อ
นี่ไง นอนแองแมงอยู่นะ เดี๋ยวนะรถเอาอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ วิบนหัวเรามีนี่หว่า
ใช่เหรอ
มาละ เฮ้ยเกมมีแมสไหม
ไม่มีวงบีบอ่ะ
แมสไปเอาแมสไปที่พี่ ที่พื้นที่พื้น นี่นี่นี่ ใช่ใช่วงบีบ
กระสุนไม่มีด้วยแม่งไง
พี่ซื้อให้พี่ซื้อให้แป๊บนึง กระสุนกระสุนโยนรับ เกาะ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 โยนรับ เอาตังค์ไปอีก ไปอยากได้อะไรซื้อเลย
ราคาไหนวะ
บนหัวบนหัวข้างบนนี้
ไม่อยากได้แล้วนี่หว่า
UV เอาเปล่า UV เอาเปล่า
ไม่ได้แล้ว
โดดโดด ข้างหน้ามีร้านเดี๋ยวอยู่ข้างหน้า top 10ละเหลือ10คนท้ายละ ซื้อ UAV หน่อยเฟรม อยู่ใต้ดินเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่มันอยู่แค่ตรงนี้
เออตรงนี้ตรงนี้ไป
กดเลยปะ
กดเลยกดเลยแล้วก็ซื้ออันใหม่ ตกตกเฟรมตก
ฮะเก็บมาแล้วไอ้หนูไม่อยู่
เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้ยสัตว์ของเหลือ
หายเลยเสียดายว่ะแป๊บนึงพี่เก็บเอง
พี่บอสอยู่หน้าเราวะ
วิ่งใต้ดินไหมวิ่งใต้ดินไหม
ข้างบนดีกว่า
ข้างบนอะ
เฮ้ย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 
ขวาขวาขวา
โอ้ยไอ้เชี่ยโอ้ไม่ละ ไม่ละพี่บอส
แต่งตัว
จุดเลยปะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงคันมาคันมา
โอ้โหไกลอยู่นะ นี่นี่อยู่นี่นี่
แป๊บนึง
มาละ
โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยพี่เจ็บพี่เจ็บแป๊บนึง สัตว์เอ้ย เจ็บเองโยนเองเจ็บเอง
เชี่ยลุงเนี้ยอยู่ข้างบน
ขึ้นบน ขึ้นบนอ่ะ
อุ้ยไอ้เชี่ยวงบีบปะเนี่ย
บีบบีบ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยบอสจะตายจะตายจะแตกไอ้ใจ พี่บอส ไม่
ตายอย่างสงบสุขสีชมพู
ตายแล้ว กูเห็นทุกอย่างเลย โดดลงไป